ตอนนี้ อีกสามนาทีเกมจะเริ่มนะครับ พอดี ฝนตกนิดหน่อยครับมาช้า เออพอดี กำลังจะเข้าสนามเพราะว่า ตั๋ว วี ไอ พี Box โดน ผู้บริหารช้างแยกไปหมดแล้วนะครับ จะต้องเข้าไปดูกับอาจารย์กับคนดูธรรมดา Everton vs chelsea เป็นตั๋ว complimentary ครับ ไม่เสียสักปอนด์หนึ่ง เออ